สวัสดีครับกับทำเล่นว่างๆอีกแล้วนะครับผม มีน้องที่ชื่อโจอี้นะครับขอเพลงเข้ามาเป็นของคุณ DAN BB นะครับ ชื่อเพลงตาแพงนะครับตาแพง อ่า ไม่ต้องอย่างไรนะครับไปลุยกันเลยนะครับมาเป็นเป็นจังใด ลุยหนึ่งสอง อ๋อเปิดตัวนางเอกงามครับ ใส่ชุดดำ นี่น่าจะเป็นริมน้ำโขงนะครับเนาะ
โอ้สาวเจ้านั้นอยู่บ้านใด เห็นดาวอยากเข้าไปทักทาย เจ้านั้นเฮ็ดให้หัวใจก็ละลาย
อ่า
ตอนเจ้ายิ้มมาโอ้ใจก็สิบายตกหลุมหักเจ้าและตอนนี้ มาอยู่กับอ้ายนะโอ้น้องเบบีถ้าเจ้านั้นบ่รังเกียจนะคนดีก็อยากจะสวนจะมาเป็นแฟนกันที่อ้ายได้เห็นหน้าเจ้า แต่เมื่อใดที่เฮาได้พอกันเจ้าก็เฮ็ดให้อ้ายนั้น หลงหักเจ้าคืนทันใด เป็นตะแพงเป็นตะแยงแทเลลาอยากเลยเจ้ามาเป็นแฟนไอเทเลนางก็เวลาที่เจ้านั้นส่งสายตา มันเห็นในไอนั้นเขินคืนทันใด โอ้ผู้สาวเป็นตาหักแท้ อยากได้เจ้ามาดูแลมาคอย take care กัน โอ้ผู้สาวเป็นตาแพงแท้ อยากได้เจ้านั้นมาเป็นแม่ของลูกไอายเธอเลยโอ้สาวเจ้านั้นอยู่บ้านใด เห็นดาวอยากเข้าไปทักทาย เจ้านั้นเฮ็ดให้หัวใจก็ละลาย ตอนเจ้ายิ้มมาโอ้ใจก็สิบายตกหลุมหักเจ้าและตอนนี้ มาอยู่กับอ้ายนะโอ้น้องเบบีถ้าเจ้านั้นบ่รังเกียจนะคนดีก็อยากจะสวนจะมาเป็นแฟนกันเจ้าส่งสายตา มันเห็นในอ้ายนั้นเพลิน มันเห็นในอ้ายนั้นเขินบ่ผู้หญิงอิหยังก็เป็นตาหักแท้ ตอนเจ้ายิ้มนั้นมันทรงเสน่ห์มันเฮ็ดอ้ายนั้นเซบ่บ่ลงเสน่ห์อยู่ในความน่าฮักของเจ้า ที่บ่มีไผจะมาเทียบเจ้าไล อยากจะบอกเจ้าไปไว้หักเจ้าแหงให้เจ้าฟังเอาไว้เด้อน้องลาคำแพงว่าน้องแก้มแดงเจ้านั้นเป็นตาแพง จะเป็นตายังก็ยิ่งอะไรในโลกใบนี้ โอ้สาวเจ้านั้นอยู่บ้านใด เห็นดาวอยากเข้าไปทักทาย เจ้านั้นเฮ็ดให้หัวใจก็ละลาย ตอนเจ้ายิ้มมาโอ้ใจก็สิบายตกหลุมหักเจ้าและตอนนี้ มาอยู่กับอ้ายนะโอ้น้องเบบีถ้าเจ้านั้นบ่รังเกียจนะคนดีก็อยากจะสวนจะมาเป็นแฟนกัน ตอนที่เจ้านั้นหันแนมมา ตอนที่เจ้านั้นส่งสายตา มันเฮ็ดในอายนั้นต้องพันนันนามันน้องคนงามนั้นเป็นนางฟ้า ตอนที่เจ้านั้นหันแนมมา ตอนที่เจ้านั้นส่งสายตา มันเฮ็ดในอายนั้นต้องพันนันนามันน้องคนงามนั้นเป็นนางฟ้า
มีเรือชาวประมงด้วยนะครับ
โอ้สาวเจ้านั้นอยู่บ้านใด เห็นดาวอยากเข้าไปทักทาย เจ้านั้นเฮ็ดให้หัวใจก็ละลายตอนเจ้ายิ้มมาโอ้ใจก็สิบายตกหลุมหักเจ้าและตอนนี้
อ๋อ <laughs> อ้อหมอก
มาอยู่กับไอ้นะโอ้น้องเบบีถ้าเจ้านั้นบ่รังเกียจนะคนดีก็อยากจะสวนจะมาเป็นแฟนกัน
แหม่ บรรยากาศริมน้ำโขงมีเรือประมงด้วยนะครับ เป็นเพลงเรียบง่ายนะครับ อ่าก็จบลงไปแล้วครับ กับเพลงตาแพงนะครับ ของคุณ DAN BB นะครับที่ขอมานะครับ ก็เพลงมีเนื้อหาว่า เจอสาวงาม เป็นตาฮักเป็นตาแพงนะครับความหมายนะครับผม กะ reaction ให้แล้วนะครับกับฝากกดไลค์กดตามช่อง DAN BB ด้วยครับ ติดตามได้เลยครับ DAN BB อ่าทำเล่นว่างๆก็ขอตัวลาไปก่อนครับ วันนี้สวัสดีครับ